สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบผมครั้งในคลอสอกกับคลอสอก Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Q&A part ที่ 8 8 8 8 8 ซึ่ง part นี้มีความพิเศษนะเพราะว่าจะเป็นคำถามจากน้องคนเดียวเลยนะจัด1คลิปเต็มๆเลยนะพี่อยากตอบแล้วไปเราไปเริ่มกันเลยนะคำถามแรกนะพี่คิดว่าฝ่ายวิหารแห่งแสงกับฝ่ายอบิสฝ่ายใดผิดตั้งแต่แรกถ้าดูจากเนื้อเรื่องข้อมูลที่พี่มีเนี่ยพี่คิดว่าฝ่ายอบิสผิดตั้งแต่แรกครับเพราะว่าการที่เขาไปฆ่าจารย์เบรนครั้งนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดความแตกหักที่ไม่มีวันทำให้เหมือนเดิมได้อีกแล้วอ่ะเพราะว่าถ้าหากเขาไม่เชื่อในหนทางแห่งแสงใช่ไหมแต่วอลคาร์ดเลือกใช้วิธีอื่นอาจารย์เบนก็ไม่ต้องตายครับถึงแม้ว่าการต่อสู้นั้นจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่ทุกอย่างอ่ะมันเริ่มที่ฝั่งวอลคาร์ดเป็นคนจุดไฟให้มันลุกขึ้นมาไม่ใช่ฝ่ายแสงถูกหมดนะแต่พี่คิดว่าวอลคาร์ดอ่ะถ้ามีวิธีแก้ปัญหาหรือมีวิธีรับมือกับสิ่งที่ตัวเองไม่เชื่อตั้งแต่แรกให้ดีกว่านี้เนี่ยเรื่องนี้จะไม่เกิดคำถามข้อที่2นะพี่คิดว่าลอเรียนถ้าเขาได้พลังที่เขาต้องการมาแล้วเขาจะทำลายทุกสิ่งเหมือนที่เขาต้องการได้ไหมหรืออาจจะมีใครสักคนมาขัดขวางก่อนเช่น Light Follower ป่า Shadow Forest Veda Abyss ซึ่งจากข้อมูลที่ไม่มีในตอนนี้ตอนที่ทำคลิปอะนะคือเหมือนโลริออนหรือลอเรียนเนี่ยเกือบจะได้พลังความมืดอันยิ่งใหญ่ที่เขาต้องการแล้วนะซึ่งพี่คิดว่าถ้าเขาได้มาเนี่ยเขาทำลายทุกอย่างได้แน่นอนนะเพราะจากข้อมูลวิดีโอเปิดตัวของเด็กซ่าเนี่ยตอนที่ไวโอกับไบรท์เนี่ยได้ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะไปหาต้นตอก่อนที่ไวโอจะถูกบูชายันอะไบรท์ได้บอกแล้วนะว่าพลังของเสาวิญญาณนี้เนี่ยอาจจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอัสนอก็ได้ดังนั้นถ้าหากลอเรียนเนี่ยได้พลังนี้มาจริงครับเขาทำลายทุกอย่างอะหมดไม่ต้องสืบแต่จากเนื้อเรื่องล่าสุดใช่ไหมที่แบบมันก็ยังไม่แน่นอนว่าเขาเนี่ยจะได้พลังนั้นมาไหมถ้าหากมีคนที่ขัดขวางเนี่ยพี่ว่าคนที่ขัดขวางได้แล้วเป็นตัวเอกตอนนี้ก็คือไบรท์เท่านั้นนะฮะแล้วอาจจะมี Light Follower หรือนักล่าแห่งแสงเนี่ยมาช่วยด้วยอะไรแบบนี้ส่วนฝั่งลอเรียนหรือโลริออนเนี่ยก็จะมี Shadow Hand มาช่วยนะคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่าการที่โอเมนมีนิสัยแบบนี้เขาเคยมีปมอะไรหรือเปล่าจากข้อมูลที่พี่รู้เนี่ยโอเมนน่ะเป็นคนที่เกิดที่ล็อกไฮม์เลยนะฮะดังนั้นพี่คิดว่าเขาไม่ได้มีปมอะไรหรอกเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วสนุกกับการฆ่าไม่มีใครสามารถควบคุมเขาได้แม้แต่มาหลอกก็ตามแล้วก็พี่ขออัปเดตหน่อยนะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะตอนแรกอ่ะพี่สงสัยว่าหลังจากที่โอเมนอ่ะต่อสู้กับทหารนับแสนของเวด้าแล้วฆ่าตายหมดในครั้งนั้นเนี่ยเขาไปไหนต่อมีน้องคนนึงอ่ะแคปหน้าจอมาให้ดูแล้วนะว่าสรุปหลังจากครั้งนั้นโอเมนหายไปเลยจ้าเขาไม่ได้ถูกสะกดไว้ในภูเขาอีกต่อไปแล้วนะและตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้นะว่าโอเมนอยู่ที่ไหนและทำอะไรนะสยองกว่าเก่าอีกตอนนี้นะฮะคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่าคีร่าจะกลับมาเป็นเด็กที่สดใสเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมไม่ได้แล้วเพราะจิตใจของคีร่าเนี่ยมันพังมาแบบเยอะแล้วอะเพราะคีร่าเนี่ยเจอคนเลี้ยงแบบแย่ๆทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นลูกน้องของโลริออนที่ชื่ออานาเบลจากเนื้อเรื่องเสริมที่แบบไปหลอกเธอหรือแม้แต่ตัวโลริออนเองนะครับที่พยายามสอนปลูกฝัง mindset ผิดๆให้คีร่านะเช่นต้องทำร้ายเขาถึงจะได้รางวัลอะไรแบบนี้ทำให้คีร่าเนี่ยในหัวต้องคิดจะทำร้ายโลริออนอยู่ตลอดเวลานะสิ่งเดียวที่คีร่ายึดถือก็คืออยากเจอแม่ที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ยเธอทำทุกอย่างใช่ไหมเหมือนที่ในเนื้อเรื่องเสริมแล้วพอ เซฟิร่ามาช่วยเนี่ยคีร่าก็คิดแล้วว่าเฮ้ยนี่แหละแม่อะไรอย่างเงี้ยพอไปที่คาโน่ก็ไปเกลียดอีชาเพราะว่าเธอคิดว่าอีชาเนี่ยมาแย่งความรักจากเซฟิร่าไปเนี่ยจากข้อมูลทั้งหมดที่พี่พูดเนี่ยบอกเลยว่าคีร่าไม่สามารถกลับมาเป็นเด็กที่สดใสได้แล้วแผลที่มันเกิดขึ้นในใจของคีร่าเนี่ยมัน recovery ไม่ได้แล้วนะเอาเป็นว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กที่น่าสงสารคนหนึ่งนะที่โดนคนใจร้ายอ่ะหวังร้ายตลอดเวลาเอ็นดูคำถามข้อต่อไปนะในตอนนี้อบิสมีใครใช้ Ghost Walk ได้บ้างครับนอกจากมาจ้าแล้ววอลคาร์ดใช้ได้ไหมจากข้อมูลพี่คิดว่าน่าจะเป็นมาจ้าแค่คนเดียวที่ใช้ได้นะคะ Ghost Walk ของมาจ้าจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชามันได้บอกว่าเหตุผลที่มาจ้าไม่อยู่ใน fight ครั้งแรกที่ราชินีเทวานัสฆ่าวอลคาร์ดเนี่ยเพราะเธอไปฝึกฝน Ghost Walk นี่แหละดังนั้น Ghost Walk น่าจะเป็นวิชาหนึ่งที่ยากและต้องใช้ความมุมานะในการฝึกฝนนะคนเก่งอย่างมาจ้าต้องไปฝึกฝนระยะเวลาหนึ่งคิดดูดังนั้นไม่ใช่ใครจะใช้ได้ง่ายๆนะซึ่งวอลคาร์ดก็ไม่น่าจะใช้ได้นะเพราะว่าพี่ไม่มีข้อมูลว่าวอลคาร์ดใช้ Ghost Walk นะสรุปว่ามาจ้าใช้ได้คนเดียวไปก่อนนะตอนนี้ข้อต่อไปนะพี่คิดว่าฝ่ายที่มีโอกาสถูกลบล้างไปได้มากที่สุดคือฝ่ายใดครับฝ่ายมนุษย์ฝ่ายปีศาจเทพหรือเหล่าสัตว์จาก skill ability ความสามารถทุกอย่างเนี่ยพี่คิดว่าฝ่ายที่โดนลบล้างไปได้มากที่สุดคือฝ่าย human เหมือนเดิมง่ายๆกับฝ่ายอื่นเขาเก่งกว่าหมดนะฝ่าย human ถึงจะมีพลังเวทแต่ว่ามันต่างจากฝ่ายอื่นมากเผ่าสัตว์ก็ได้พิสูจแล้วนะว่าราชินีเทวานัสเนี่ยฆ่าวอลคาร์ดได้ดังนั้นก็ไม่ใช่หมูนะเพราะว่าถ้าน้องสังเกตนะเผ่า human ในตอนนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น3อาณาจักรใหญ่ๆก็คืออาณาจักรออกคาอาณาจักรนอร์แมนและสหพันธรัฐอิสระซึ่งอาณาจักรออกคาและนอร์แมนเนี่ยค่อนข้างจะต้องพึ่งวิหารมากอยู่นะเพราะว่าบริเวณที่เขาอยู่เนี่ยมันใกล้กับล็อกไฮม์ใช่ไหมส่วนสหพันธรัฐอิสระเนี่ยพี่คิดว่าการที่ต้องเจอกับพวกฝ่ายอบิสเนี่ยยังไม่เยอะทำให้แบบเมืองเนี่ยพัฒนาไปเหมือนที่เราเห็นที่เมืองคาเซลนะเป็นเมืองแบบปัจจุบันแต่ยังมีคนที่กังวลเรื่องนี้นะเช่นคิวเลนขององค์กรชาโดว์แฮนไงเขาก็เลยต้องทำทุกอย่างนะเพื่อทำให้เผ่ามนุษย์เนี่ยเก่งขึ้นนะเพราะเขาคิดแล้วว่าถ้าหากเผ่าปีศาจมากวาดล้างเนี่ย human ตายหมดต่อมาข้อที่7นะการที่มาจ้าทรยศออกมาจากวิหารถ้ามองด้วยหลักจริยธรรมมันผิดไหมครับจากข้อมูลของมาจ้าเนี่ยมาจ้าเป็นคนที่ซวยคนที่โดนกระทำตลอดนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งวิหารไม่ว่าจะเป็นวอลคาร์ดเธอเป็นคนดีที่ต้องแบบรับการกระทำแย่ๆจากคนอื่นตลอดนะซึ่งไม่รู้ว่าคนนั้นเขารู้หรือเปล่านะว่า Impact นี้มันส่งผลต่อมาจ้าขนาดไหนนะดูดิแบบโดนกระทำโดนขังโดนปลดอะไรแบบนี้ซึ่งการที่มาจ้าเนี่ยหนีออกมาจากวิหารส่วนหนึ่งเป็นเพราะพลังความมืดที่วอลคาร์ดใส่ให้มันปลุกด้านมืดของเธอขึ้นมานะซึ่งถ้าจากหลักจริยธรรมพี่คิดว่าไม่ผิดนะมันเป็นการปกป้องตัวเองคนเราก็ต้องมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองเนาะการที่เราต้องอดทนเหมือนมาจ้าตลอดเวลาไม่มีใครทนได้หรอกต่อมาการที่อิลูเมียใส่ร้ายมาจ้าเพื่อที่ตนเองจะได้เป็นเทวีแห่งแสงคนใหม่ตามหลักจริยธรรมมันผิดไหมครับอันนี้พี่ขอแก้ข้อมูลก่อนนะฮะการที่อิลูเมียได้ขึ้นมาเป็นผู้นำแห่งแสงต่อจากมาจ้าเนี่ยเป็นเพราะสภาสูงที่เวด้านะเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยมาจ้าถูกเข้าใจผิดไปแล้วนะว่าสมรู้ร่วมคิดกับวอลคาร์ดเพราะวอลคาร์ดเนี่ยฆ่าจันเบรนนะผู้ก่อตั้งเวด้าในตอนนั้น ซึ่งตัวมาจ้าเองเนี่ยเธอเงียบอ่ะเธอไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะเธอแบบยอมรับชะตากรรมนี้อ่ะดังนั้นสภาสูงก็เลยแต่งตั้งคนที่แบบคู่ควรที่จะเป็นราชินีองค์ใหม่อย่างอิลูเมียขึ้นมาแทนและ job แรกของราชินีอิลูเมียนะพี่คิดว่าก็คือเป็นการสั่งขังมาจ้านั่นแหละซึ่งตอนนั้นน่ะอาจจะแบบมีพูดจิกกัดเล็กน้อยว่าสิ่งที่มาจ้าโดนเนี่ยเป็นเพราะความรักอย่างเงี้ยเพราะเธอเนี่ยอาจจะอิจฉาเพราะเธอก็มีความชอบวอลคาร์ดอยู่เนาะตอนนู้นนะแต่กล่าวโดยสรุปคืออิลูเมียไม่ได้ใส่ร้ายมาจ้านะมันเป็นมติของสภาสูงของเวด้าให้อำนาจอิลูเมียที่เพิ่งเป็นราชินีคนใหม่เนี่ยสั่งขังทำให้จากเนื้อเรื่องเสริมของมาจ้าตอนหลังอ่ะเธอก็มาดิวเห็นไหมว่าแบบถ้ามาจ้าไม่ไปยุ่งกับวอลคาร์ดเนี่ยก็จะปล่อยแสดงว่าตอนนั้นอิลูเมียเองก็ไม่ได้อยากจะสั่งขังมาจ้าขนาดนั้นนะฮะคำถามข้อต่อไปนะการที่อิลูเมียสังหารมนุษย์ที่ไม่ยอมก้มหัวให้และพยายามต่อต้านมันผิดไหมครับส่วนตัวผมคิดว่าผิดนะอันนี้ถ้าตามหลักจริยธรรมเนี่ยผิดแน่นอนนะเพราะเป็นการฆ่าคนที่เห็นต่างเพราะโลกจริงๆอ่ะเราต้องอยู่ร่วมกับคนที่เห็นต่างให้ได้นะมันสามารถพูดคุยกันได้ไม่ใช่แบบถ้าใครไม่เห็นด้วยกับเราเราก็จัดการแต่ว่าการที่อิลูเมียทำอย่างเงี้ยเพราะพระนางอ่ะมีนิสัยเผด็จการและตอนนั้นพระนางเนี่ยเป็นผู้นำคนใหม่นะที่อยู่ในคาบเกี่ยวอ่ะมีชาวเวด้าบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่พระนางเนี่ยทำหลายๆอย่างนะซึ่งสิ่งที่พระนางทำเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดในการกำจัดคนเห็นต่างนะซึ่งถ้ามองในมุมอิลูเมียเนี่ยเธอทำอยู่แล้วนะเหมือนที่บอกเธอสามารถทำทุกอย่างได้ตามที่เธอต้องการนะอยากเป็นใหญ่ที่เวด้าคนไม่เห็นด้วยตายไปแค่นี้แต่ถามว่าผิดไหมมันก็ผิดนั่นแหละคำถามข้อต่อไปนะครับอาเซนกาตอนนี้เข้าร่วมกับอบิสอยู่ใช่ไหมครับอาเซนกาเนี่ยพี่ถือว่าเป็น co-op กับอบิสนะมีการติดต่อกันแต่เขาเหมือนจะไม่ได้อยู่ฝ่ายล็อกไฮม์ 100% นะเหมือนเป็น co-op ที่เป็นอิสระเพราะว่าเขาเนี่ยไปยึดเมืองของมูราดอยู่ที่ทะเลทรายที่เขาแบบว่าเก่งต่อมานะพี่คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะวอลคาร์ดคิดต่างหรือวิหารไม่ให้ความยุติธรรมครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นพี่สรุปว่ามันเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกันครับมันไม่มีทางที่เรื่องเดียวจะทำให้เกิดทุกอย่างได้เกิดจากความไม่เข้าใจเกิดจากความไม่รู้ของหลายๆฝ่ายเนี่ยพอแบบมาเจอปึ้งกันตรงกลางเงี้ยแล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก2คนนะมันมีหลาย character ที่ไปเกี่ยวข้องดังนั้นพี่ไม่สามารถบอกได้นะว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากอะไรนะแต่ถ้ามี2คำตอบที่น้องให้เลือกนี่พี่เลือกวอลคาร์ดแล้วกันความคิดต่างของเขาเนี่ยเขามี ability ในการแบบไปหาพลังความมืดใดๆด้วยนะเพราะถ้าคิดต่างอย่างเดียวก็ไม่น่าจะเกิดเรื่องที่เลยเถิดขนาดนี้ได้นะคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่องค์กร Shadow Hand จะถูกลอเรียนหักหลัง 80% จ้ะเพราะลักษณะของลอเรียนเนี่ยเป็นแบบตัวร้ายขี้โกงอยู่แล้วนะแล้วก็เหตุผลที่เขามาร่วมมือกับองค์กร Shadow Hand เนี่ยเขาต้องการให้องค์กร Shadow Hand ช่วยเขาสร้างเสาวิญญาณทั้ง3พอสร้างเสร็จนะครับเขาก็ทำพิธีบูชายันใดๆใช่ไหมที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยได้พลังความมืดอันยิ่งใหญ่ที่แบบสามารถทำลายได้ทุกสิ่งอย่างนั่นหมายความว่าถ้าเขาได้พลังความมืดนี้มาแล้วเนี่ยข้าได้พลังแล้วข้าไม่สนใจใครทั้งนั้นจบแยกนะคำถามต่อมานะพี่คิดว่าเซเนสเตียจะมีโอกาสกลับไปอยู่กับฝ่ายอบิสแล้วถ้าเธอกลับไปจะพาเด็กสตาร์ไปด้วยไหม จาก Q&A คลิปก่อนนะพี่บอกแล้วว่า 2 คนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการของซินเนสเทียเลยฮะซินเนสเทียไปไหนเด็กซ่าไปด้วยทั้งหมดเพราะเธอเนี่ยอยากจะปกป้องซินเนสเทียแม้ต้องแลกด้วยชีวิตนะซึ่งในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทั้งสองอ่ะเหมือนเป็นเผ่าอบิสอยู่แล้วนะเพราะมีเลือดปีศาจในตัวแต่เหมือนปณิธานของซินเนสเทียอาจจะต้องการหาคนที่เคยฆ่าล้างตระกูลเธอให้เจอแล้วแบบพอไปอยู่ชาโดว์แฮนอาจจะมีข้อมูลอะไรแบบนี้หรือเธออาจจะคิดว่าชาโดว์แฮนนี่แหละเป็นคนทำนะฮะถ้าหากเธอเคลียร์เรื่องนี้ไปได้เนี่ยกลับไปอยู่อบิสก็เด็กซ่าไปด้วยแน่ๆไม่ต้องสืบคำถามข้อต่อไปนะไบรท์กับอาจารย์เบรนใครแข็งแกร่งกว่ากันครับอันนี้พี่ให้อาจารย์เบรนนะครับเพราะว่าไบรท์เนี่ยก่อนที่เขาจะได้พลังของอาจารย์เบรนมาอยู่ในตัวเนี่ยเขาเป็น human ถึงจะเป็น human ที่เก่งขนาดไหนก็คือยังมี limit ความเป็น human อยู่นะครับเทียบกับผู้ก่อตั้งเวด้าอย่างอาจารย์เบรนถึงแม้ว่าอาจารย์เบรนจะมีแค่วิญญาณอะแต่สเกลพลังของเบรนเนี่ยคือเยอะกว่ามากคำถามต่อมานะพี่ว่าวอลคาร์ดฆ่าไบรท์ได้ไหมครับเพราะพลังของไบรท์คือตัวและพลังของอาจารย์เบรนซึ่งวอลคาร์ดเคยสังหารอาจารย์เบรนมาแล้วครั้งหนึ่งอันนี้ตอบไม่ได้นะว่าฆ่าได้หรือเปล่าเพราะว่าจากเนื้อเรื่องเนี่ยไบรท์เนี่ยเหมือนเป็นศัตรูตัวใหม่ของวอลคาร์ดเลยนะเพราะเป็นตัวตายตัวแทนของอาจารย์เบรนเนื้อเรื่องที่แบบเขาปูมาขนาดนี้เนี่ยไบรท์ต้องเป็นคนหนึ่งที่พอได้พลังมาแล้วต้องโคตรเก่งอะซึ่งวอลคาร์ดจะฆ่าเขาได้หรือเปล่ามันก็คงต้องดูไปเรื่อยๆแต่พี่คิดว่าไม่สามารถฆ่าได้ง่ายๆแน่นอนคำถามข้อต่อมานะพี่คิดว่าลอเรียนคนเก่ากับคนนี้คนไหนชั่วร้ายอำมหิตกว่ากันครับแน่นอนครับลอเรียนคนใหม่ฮะเพราะคนเก่าถึงจะเป็นคนชั่วยังไงก็ตามนะ1เขาตายไปแล้ว2เขาแค่รวบรวมกลุ่มมาเพื่อทำชั่วแต่คนใหม่เนี่ยเขาต้องการฆ่าทุกคนในสหพันธรัฐอิสระเพื่อแลกกับการบูชายัญและแบบตัวเองจะได้พลังที่ยิ่งใหญ่มาสร้างขุมนรกคิดดูเอาแค่นี้เลยครับคนใหม่นี่แหละชั่วร้ายอำมหิตกว่าหลายขุมเลยนะครับแต่ว่าโลริออนหรือลอเรียนคนใหม่เนี่ยเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากหินประหลาดที่อกนะซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าเขายังมีความรู้สึกนึกคิดแบบมนุษย์จริงๆหรือเปล่าแต่ชั่วชั่วกว่าแน่นอนนะคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่าคีร่ากับอีชาจะมีวันญาติดีกันไหมครับถ้าฝั่งอีชามีโอกาสแต่ถ้าคีร่าไม่มีทางเพราะเหมือนที่บอกว่าคีร่าเนี่ยแผลในใจเธอมันลึกและถ้าหากเธอรู้สึกเกลียดอะไรไปแล้วเนี่ยยากมากที่จะมาญาติดีนะคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่าดีแรกจะจีบเซฟิร่าติดไหมครับอันนี้นะเหมือนที่พี่ได้บอกไปในคลิป Q&A คลิปก่อนๆนะว่าเซฟิร่าเนี่ยมองดีแรกเป็นแค่รุ่นน้องเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเป็นแค่อะไรแบบนี้ดังนั้นพี่คิดว่าไม่น่าจะจีบติดนะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าแท้ที่จริงแล้วกาลีเธอมีพลังมหาศาลขนาดไหนดูเหมือนว่าจะเป็นไพ่ไม้ตายใบหนึ่งของอบิสเลยซึ่งจากคลิป Q&A คลิปที่7นะพี่ได้บอกไปแล้วว่ากาลีเนี่ยสเกลพลังเธอต้องเยอะมากๆแน่ถึงขั้นก่อนที่มาที่นี่เธอขู่วอลคาร์ดว่าจะฆ่าวอลคาร์ดได้อะแล้วเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มี potential มากที่วอลคาร์ดเห็นแล้วว่าถ้าหากชวนกาลีมาได้เนี่ยคนเนี่ยจะมาฝั่งเขาเยอะมากเพราะศรัทธาในตัวกาลีอะไรอย่างนี้นะแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพอกาลีมาที่นี่เนี่ยเธอก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมแต่ว่าแค่เปลี่ยนฝั่งและสังเกตนะครับกาลีเนี่ยเป็น1ใน4ผู้คุมกฎของล็อกไฮม์ที่ไม่มีกำลังทหารเลยฮะแต่การที่ detail เธอน้อยอ่ะพี่เข้าใจนะเพราะว่าการที่เอา character ที่แบบมีคนเคารพจริงๆในชีวิตจริงมาทำอ่ะการมีเนื้อเรื่องอะไรมัน sensitive มันอาจจะแบบทำได้ยากอะไรแบบนี้นะทำให้กาลีเนี่ยไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องอะไรใหม่ๆนะคำถามต่อไปนะพี่คิดว่าใครจะต่อสู้กับวอลคาร์ดครับมีราชินีเอลฟ์เทวนาร์มี เทพีอิลูเมียมีจอมเวทลอเรียนมีไบรท์ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นไบรท์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไบรท์เนี่ยเป็นเหมือนตัวตายตัวแทนของอาจารย์เบรนนะซึ่งทั้งสองเนี่ยเคยต่อสู้กันมาก่อนและครั้งนั้นวอลคาร์ดฆ่าอาจารย์เบรนได้ใช่ไหมเมื่ออาจารย์เบรนเนี่ยมอบพลังให้ไบรท์ในตอนนี้เนี่ยพี่ว่า skill ของไบรท์เนี่ยมันขึ้นมาแบบ up level ขึ้นมาเยอะมากพอที่จะต่อกรกับวอลคาร์ดได้แล้วนะฮะแต่สุดท้ายเราก็ไม่รู้นะว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงจุดนั้นแน่นอนอ่ะยังไม่ถึง final boss นะตอนนี้แค่ไบรท์กำลังจะต่อสู้กับลอเรียนเท่านั้นเองซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะเป็นแค่เหตุการณ์ที่สหพันธรัฐอิสระเท่านั้นคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่าในสงครามครั้งสุดท้ายทูเลนและอเลสเตอร์จะได้ต่อสู้กันไหมผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากแต่เลสเตอร์คงเตรียมแผนรับมือไว้แล้วผมว่ามีโอกาสมากที่อเลสเตอร์จะพาทัพอบิสพิชิตอาธานอร์ได้ถ้าในสงครามครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องต่อสู้กันอยู่แล้วเพราะสองคนนี้เป็นศัตรูกันแบบจริงๆอ่ะเล่นสงครามประสาทจะฆ่ากันจริงๆนะตอนอยู่เวด้าจากเนื้อเรื่องเสริมของทูเลนนะในกิมมิคในเกมเห็นไหมทั้งสองคนนี้เนี่ยถ้าต่างฝ่ายต่างโดน ulti ของอีกฝ่ายเนี่ยจะลด damage ไปอีก 40% อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคือแรงกว่าชาวบ้านอีก 40% เป็นคู่ศัตรูตัวจริงที่ถ้าสงครามครั้งสุดท้ายที่ทุกอย่างต้องจบแล้วเนี่ยสองคนนี้ต้องต่อสู้กันแน่นอนแต่ส่วนผลแพ้ชนะยังไงก็ต้องรอดูนะพี่ก็ไม่ขอฟันธงแล้วกันนะเพราะเก่งทั้งคู่นะและคำถามข้อสุดท้ายนะพี่ว่ามาจ้าโกรธแค้นเทวนาสมากไหมครับขณะที่ต้องส่งกองทัพต้อนพวก Shadow Forest จนผวาเลยมาจ้าร่างมืดเนี่ยมีชีวิตด้วยความโกรธแค้นอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียตลอดเวลาครับแล้วราชินีเทวนาสเป็นใครก็ไม่รู้มาฆ่าคนรักของเธออย่างเงี้ยโกรธดิโกรธแบบโกรธสุดๆเลยนะเพราะว่าในสงครามครั้งนั้นที่ราชินีเอลฟ์เนี่ยใช้ศรเดียวยิงวอร์คาร์ตายกระทันหันเนี่ยมาจ้าก็ดันไม่อยู่เพราะเธอไปฝึกฝน Ghost Walk ใช่ไหมแล้วพอเธอกลับมารู้เท่านั้นแหละเหมือนที่น้องเขียนเลยครับเธอก็เลยส่งกองทัพนะไปบุกอาณาจักรอาฟาตาไม่พักจนเขาหลอนเป็นร้อยปีไม่กล้าออกมาจากอาณาจักรเลยนะฮะเนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าโกรธขนาดไหนแล้วก็จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยในตอนที่มาจ้าเนี่ยจะต้องอยู่ที่ส่วนลึกของหุบเขาแม่น้ำเพื่อทำวิธีคืนชีพไปวอร์คาร์ดใช่ไหมแต่ว่าเมื่อรู้ว่าเทวนาถเนี่ยมาถึงสนามรบแล้วอ่ะเธอเอาร่างแฝงมาจ้าจะมาสู้กับเทวนาถจะมาฆ่าราชินีเอลคิดดูเองซึ่งเธอรู้ดีนะว่าเทวนาถเก่งแล้วก็มีศรที่แบบน่ากลัวแล้วก็ถ้าหากเธอพลาดเธออาจจะตายได้แต่สิ่งที่มาจ้าคิดในตอนนั้นน่ะเธอต้องการฆ่าราชินีเอลด้วยมือของตัวเองฮะจะได้แก้แค้นอย่างสาสมที่แบบมาฆ่าวอร์คาร์ดคนรักของเธอไปคิดดูโกรธขนาดไหนจะฆ่าด้วยมือของตัวเองอ่ะสุดๆนะบอกเลยนะโอ้ก็หมดไปแล้วนะสำหรับ 20 คำถามนะฮะของน้องเรียสพี่ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเรียสเจอโมรี่นะถ้ามีอะไรก็ถามมาได้เพิ่มนะจ๊ะก็หวังว่าคำตอบวันนี้น้องจะชอบนะฮะแล้วก็ทุกคนที่ดูด้วยเหมือนเดิมนะครับถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาที่ชุมชน Q&A ได้นะครับถ้ารวบรวมมากพอพี่ก็จะตอบแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็อันนี้เนี่ยบางคำถามเนี่ยถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดน้องก็พิมพ์มาบอกได้เนาะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากมันก็มีโอกาสที่พี่เนี่ยจะลืมหรือว่าจะหลุดบ้างอะไรอย่างนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้เฉพาะช่องทาง YouTube นะแล้วก็ไปติดตามพี่ทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ